เย้
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองครับของรายการเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วครับ
กลับมาแล้วค่ะ ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเจาะข่าวขำ
เจาะข่าวขำไปกันเลยไหมล่ะไม่เป็นการเสียเวลาครับไปในช่วงเจาะข่าวขำ <laughs> วันนี้มีอะไรมาขำครับคุณเจครับ
อื ม เจาะข่าวขำ อ้าววันนี้มีอะไรนะคะวันนี้มีอึ้ง
ครับ อึ้งอะไร
อึ้งแต่ไม่ใช่อึ้งกิมกี่
เออไม่ใช่อึ้งกิมกีนะ
เป็นอึ้งอึบ
โอ้โห
อืมเห็นไหมคะเขาบอกว่าหญิงอเมริกันหญิงอเมริกันนะนะคะอวดนมสุดตู้มรอทำสถิติโลก
อ่า อ่า โอ้โหเอานมมาอวดกันว่างั้นเถอะ
นั่นแหละไม่มีอะไรจะอวดแล้วคุณพี่ขาไม่มีอะไรจะอวดแล้วค่ะต้องอวดนมตัวเอง
มันเป็นยังไงฮะ ครับ อ่า ครับ
รายงานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากของหญิงสาวผู้หนึ่งซึ่งมีหน้าอกขนาดมหึมาโดยเธออ้างว่า
โอ้โห โอ้โห
มีหน้าอกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
นี่เหรอ
เลยทีเดียวด้วยขนาดไอ้นี่ตุ๊กตาหรือตัวอะไรเนี่ย
ไม่ไม่เขาเอาไอ้ลูกโป่งไปยัดไว้หรืออย่างเอ้ยไม่โอ้โหนี่นมเลยนั่นน่ะ
นมเออ ด้วยขนาดหนึ่งร้อยหกสิบสี่
อือ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์
โอ้โห
สำหรับหญิงสาวเจ้าของอกตูมผู้นี้คือเชลซีชามซึ่งมีอาชีพเป็นแดนเซอร์
<laughs> ชื่ออะไร โอ้ เออ
และดาราหนังโป๊วัย สามสิบห้าปี
โอ้เป็นอะไรหนังโป๊ด้วย
ทั้งนี้เชลซีได้เปิดเผยว่าการที่เธอมีหน้าอก
เออ
big size ขนาดนี้
อืม
เนื่องจากเธอได้ทำศัลยกรรมขยายหน้าอกด้วยวิธีที่เรียกว่าการปลูกถ่ายหน้าอกด้วยพอริโพไพลิน
อืม โอ
หรือ้แบบยืดหยุ่นขยายตัวได้
เออ
ซึ่งปัจจุบันการผ่าตัดเสริมหน้าอกเช่นนี้ถูกสั่งห้ามแล้ว
อืม โอ้ห้ามทำแล้ว
แต่หลังจากนั้นหน้าอกของเธอก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆทีละหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วต่อเดือน
หนึ่งนิ้วต่อเดือนเนี่ยนะโอ้โห
แม้ว่าด้วยขนาดของหน้าอกเธอจะเป็นประโยชน์ต่ออาชีพของเธอมากแต่เธอก็ประสบปัญหาต่างๆ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับประทานอาหารการนอนซึ่งต้องนอนหงายเท่านั้นและเธอไม่สามารถเข้าห้องน้ำบนเครื่องบินได้
อืม โอ้โห
อย่างไรก็ตามเชลซีกล่าวว่าเธอไม่อาจมีไม่อยากมีหน้าอกอย่างนี้อีกต่อไป
เข้าไม่ได้ เพราะอะไร
และเธอจะต้องไปผ่าตัดลดขนาดให้ได้เร็วที่สุด
อืม
นี่เพราะเธอเบื่อแล้วมั้งเนี่ยนะไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เบื่อแล้ว โอ้แต่ลงไปกินบกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เธอลงไปเรียบร้อยแล้วเธอก็อยากจะผ่าตัดให้มันเล็กลงอ่า
อ้าว เออโอ้ โอ้โห
โดยขณะนี้เชลซีกำลังรอทำสถิติเดิมอยู่ก่อนที่เธอจะทำการผ่าตัดเห็นไหมคะไหวไหมนั่นนมหรือเปล่า
อืม อืม โอ้นี่นมหรือกระสอบปุ๋ยหรือถุงปุ๋ยอะไรใส่แล้วมั้งโอ้โหน่า
ไม่นมก็หัวกะโหลกเด็ก
โอ้มันใหญ่โตจะเด็กสองคนอยู่ในนั้นน่ะนะ
มันเนี่ยโอ้ยมันไม่ไหวนะเนี่ยเออ
นี่เด็กก็เกิดนะเกิดทะเลาะกับสามีนะเอานมอุดจมูกผัวตาย
ก็
<laughs> จะไปทะเลาะกับเธอนะ
นี่แต่เธอมีความภูมิใจของเธอมากเลยเธอกระโดดดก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 เห็นไหม
เออ อย่างนี้มีลูกลูกลูกเล็กแบบคนไทยไม่ได้นะ ให้ลูกกินนมใช่ไหมลูกต้องกินนมจากแม่นมจากเต้าดูดปุ๊บลูกก็นอนแม่ก็นอนตะแคงลูกกินนมพอตอนหลังลูกอิ่มนมแล้วลูกขึ้นไม่ได้ร้องแย่ไปดูที่ไหนได้นมทับหู
อ๋อ อ่า ทำไม
นมทับลูกครับลูก
นมทับลูก
นับแขนลูกครับ คิดว่าต้องเอาแม่แรงมายกฮะใช้แม่แรงยกเลยนะ เวลาจะย้ายบ้าน้ทีต้องแบกนมนำหน้า
โอ ย โอ้เชลซีนมเธอใหญ่เหลือเกินเธอไปจัดการผ่าเธอนะ
โอ้โห นี่เมื่อกี้เห็นหน้าเขาแล้วหน้าเขาเล็กหน้าเขาเล็กแค่สองนิ้วนมเต็มจอเลย
คือทุก ทุกส่วนสัตว์เขาเล็กไปหมดเลยค่ะหน้าก็มีอยู่แค่นี้รูปร่างก็มีอยู่นิดนึงแต่ว่านมมันใหญ่มหึมามาก
นมเต็มจอเลยขนาด
แล้วก็บอกขึ้นเครื่องบินไม่ได้อะเข้าห้องน้ำเครื่องบินไม่ได้เพราะนมข้างหนึ่งมันมันไม่ผ่านประตู
เออ มันต้องบีบฮะจะช่วยกันมาโกยไหม
มา ใครจะโกยให้
ประตูประตูเครื่องบิน ห้องน้ำเครื่องบินเล็ก
เออเนี่ยโอ้นี่มีความสุขมากเล่นหิมะ
มันเล็กใช่ป่ะ โอ้มีความสุขเหลือเกินเออว้าว
นี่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 เอากลับมา
and fortify โอ้พี่ขอก็เป็นเอานมมาหนุนนอนหน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้ยนี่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 
โอ้โห
มีความสุขมากเห็นไหม
เนี่ยเหรอ เข้าห้องน้ำเครื่องบินไม่ได้แน่ๆประตูมันปิดไม่ได้ครับ
อืมนี่นี่นี่โอ้
นมมันครับต้องเอานมอีกข้างหนึ่งไว้ข้างนอก
อยากรู้นะว่าเธอมีสามีเปล่านะเนี่ย
ไหนคนอย่างนี้เหรอคงมีอ่ะ
เออ
คงมี
สามีเธอจะคิดยังไงไหมเนี่ย
อืม
เออเนาะ
<laughs> ไม่คิดอะไรหรอกคิดว่าโอ้โหโอ้โหพระเจ้า
คิดว่าโชคดีหรือเปล่า
<laughs> อ่ะ
เนาะ
โชคดีแล้วที่ได้เมียนมใหญ่
เอออันนี้มันไม่ใหญ่นะนี่ก็ไม่เรียกว่าใหญ่นะ
มันมันไม่ใหญ่ตามธรรมชาตินะ
มันก็เรียกว่าเหอะมาเหอะมาเหอะมา
มันจาก มาคือมาแบบ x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  double x
อื ม
หายกทรงใส่ไม่ได้แล้วล่ะ
ร้อยหกสิบสี่ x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  แน่ไหวไหม
อืมอ่ะ ใครจะไปดูก็ไปดูที่อเมริกาก็แล้วกันถ้าใครอยากไปเห็นพวกเธอ
อืมแต่เขาผ่าออกไปแล้วเขาได้ลงจีเน็ตบุ๊กไปเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็เลยผ่าออกเลยจบกลับมาเป็นสภาพคราวนี้ผ่าไปแล้วอยากจะรู้ว่านมแค่ไหนแล้วนะตอนนี้เนาะ
อ่ะเหรอ อ๋อ พาออกไปเลยครับ อ่าใหญ่สุดในโลก
นะเชลซีนะแล้วเธอทำข่าวมาให้เราดูอีกนะจ๊ะ
จ้าอ่ะนั่นก็เป็นช่วงข่าวขำๆครับ
อ่า ค่ะ
เข้าไปในช่วงข่าวขำกากกากไม่กากไปเลยครับท่าน มันเป็นเรื่องของนักปั่นจักรยานภูเขาครับคุณจี๊ดครับ
อ่า
เขาบอกว่ากวางจู่โจมนักปั่นจักรยานชาวจักรยานภูเขาเนี่ย
ค่ะ
คือ
เป็นคนจีนเหรอ
เป็นคนจีนครับ
อ่า
คราวนี้ซวยครับของนักปั่นจักรยาน ภูเขาคนนี้ปั่นจักรยานที่ทุ่งหญ้าอยู่ดีๆก็มีกวางตัวใหญ่เข้าจู่โจมทางด้านขวาทำโอตัวเองงงครับทั้งคงปั่นก็งงเหมือนกัน
ค่ะ วิ่งมาตัด อืม ค่ะ
คนตามถ่ายดีวีโอก็งงเหมือนกันกวางตัวนี้อาจจะซุ่มดูอยู่ว่าเอ๊ะใครมาทำอะไรแถวนี้วะ
ค่ะ ค่ะ
แต่นักปั่นก็ไม่ทันสังเกตเนี่ยกวางก็พุ่งเข้าชนนักปั่นจักรยานครับล้มหงายแบบไม่เป็นท่าอีเรเคครับ
แล้วเป็นไงสมองยังมีชีวิตอยู่ไหมสมอง
โอ้โห ก็นี่แหละเขากำลังปั่นอยู่ว่ากวางมันวิ่งออกมาชนเลยเห็นไหมเห็นไหมดูนะเออนี่แน่โอ้โหดี
อ๋อเออ นี่โอ้ ย
เขาไม่โดนน่ะ โอ้โหเบอร์เบอร์เอาเอาอีกทีสิเอ้ยทำอะไรของมันวะเอ้ยจัดการเอา
ปั่นโอ้นี่เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ปึ้งนี่
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไง มีชีวิตอยู่ไหม
ก็มีชีวิตอยู่ไม่เป็นไรมากเพราะเนี่ยเห็นไหมลุกขึ้นมาได้
เอาลุกขึ้นมาแล้ว
ครับรอดไปเจ็บหน่อยนึง
อาเจ็บหัวหน่อยหนึ่ง เลือดออก
เออนิดนิดหน่อยหน่อย
อ่าปั่นต่อไปสิ
ไม่กวางเนี่ยที่เขาเห็นอยู่เนี่ยเขาทำไมจู่ๆวิ่งเข้ามาใส่เวลาเขาเห็นเสือเห็นซีต้าที่จะมาทำไมเขาไม่วิ่งใส่แบบนี้บ้างอ่ะเขาหนีทำไม
อ่า
ผมเห็นเวลาในสารคดีนะ
เออ อ่า
แค่มาตัวเดียวตัวเองมีตั้งเยอะแยะพากันลุมสิขวิดมันเลยไปกลัวมันทำไม
ขวิดกวางเหรอ
ไม่ใช่กวางเนี่ยมันตัวเนี้ย
อ่า
น่าจะขวิดพวกซีต้าพวกเสือสิงโตอ่ะเวลามาวิ่งมาตัวเดียวไปกลัวมันทำไมลุมสิ
อืม เหรอ
ลุมมันเลยแบบเนี้ย
อืม
ลุมเลย
ก็ต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างสิพี่โอเลี้ยงอ่ะเออใช่ไหมแล้วเสือหลุดมาในหลุมไหม
เออ เห็น ฮะ
เสือหลุดมาในหลุมไหม
ถ้าหลายๆคนก็แยกเขี้ยวใส่มันนะ
เหรอ
มาโทผมไม่อยากจะคุยเสือกับผมจ้องหน้ากันมาแล้ว
อ้าว
ที่สวนนงนุช
จริงหรือเปล่า
แต่เนี่ยผมก็มาอยู่ใกล้ๆมั้ย เราก็จ้องเราถือมีดไว้มามึงมาแล้วก็แทงจ้องวันนี้มันก็จ้องแอบต่างคนต่างจ้อง
เออ เออ
แล้วมันก็ไม่ออกมา
แล้วทำไมสวน
ไม่กล้าเข้ามาผม
สวนนงนุชก็ให้พี่เข้าไปได้ยังไงอ่ะ
เข้าไป
จะไปแทงเสือเขาวะ
ไม่คือสู้กันในประจันหน้ากันแล้วเนี่ยมาเอาสิมันก็
เออ
ใส่ผมผมว่ามาสิวะ
เออ
เสร็จแล้วมันผมก็ไม่เป็นไรเพราะเสือมันอยู่ในกรง
เหรอ เออ
เออ
เออ เออคนเรา
จ้องกันตั้งนาน
ตลกนะทะเลาะกับสัตว์ก็ทะเลาะเออนี่สัตว์มันไม่ตอบนะถ้ามันตอบได้โอ้ยพี่โอเลี้ยงว่ามันทะเลาะกับกูทำไมเสร็จ
จะ มันจะบอก เออทะเลาะทำกูทำไมวะไอ้สัตว์
เลย
<laughs> อ่ะ
เน่เน่เน่อ่าอันนี้ต่อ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 
อ่ะ อ่ะต่อไปเลยครับต่อเลยมี
อ่ะต่อเลยนะคะอันนี้ลื่นปรี๊ดลื่นปรี๊ด
ข่าวขำก้ามกันอ่า
เกมโชว์ญี่ปุ่นสุดฮางานนี้นะคะโอ้ยตูดระเบิด
อ่า อะไร
ลูดปรี๊ดลูดปรี๊ดเนี่ย
เออตัวรูดปื้ดเหรอ
อ่ารูดปรี๊ดรูดปรี๊ดเกมโชว์ญี่ปุ่นสุดฮางานนี้นะคะตูดระเบิดเกมโชว์ญี่ปุ่นเกมโชว์ญี่ปุ่นฮาฮา
เออเนี่ยเอา อืม ความทะลึ่งใช่ไหม
ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมโชว์ของญี่ปุ่นแล้วมันจะต้องทะลึ่งเฮฮา
โอ้โหนี่ไงนี่ไง
แล้วก็บรรยายโดยนี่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 
อ๋อเอาตูดรูด
เน่ เอาตูดรูดปรี๊ดรูดปรี๊ดรูดปรี๊ดขึ้นไปลงแล้วก็เลื่อนลงมา
โอ้ปลาบอลใส่ด้วยใช่ไหม
ค่ะดูสิญี่ปุ่นก็ทำอะไรแผลงๆตลอดเลยเห็นไหมคะ
เออเขาจะทำอะไรแปลกๆ
แล้วไม่รู้เจ็บหรือเปล่าใบหน้าเขาเนี่ยเจ็บหรือไม่เจ็บ
โอ้ อืม
หรือสนุกหรือฮาหรือมันของเขาไม่รู้นะ
นั่นน่ะดินี่เนี่ยเขาทำอ๋อ
นี่เห็นไหมคะนี่
โอ้ใส่ว่าเราวันนั้นตะกี้ว่าตังวชิเนียโนเนี่ย
อ่าตูดอ่า
ว่าจะใส่ว่า
ตูดหักพอดีกระดูกอ่านี่
ว่าเห็นไหม
อ่า
โอ้ยอันโน่เนี่ยว่าเต้า
นี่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 อ่ะแน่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 
อ่า
เป็นไงเป็นไงนี่ลื่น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 
อ๋อต้องเอาตัวไถลงมาอ๋อโถโอ้โหนี่เล่นอย่างนี้เลย
พิสดารเนาะ
ทำอะไรแผลงๆวะเนี่ย
อืม
ดีพวกนี้มันเป็นลิซี่ดวงเลยเนี่ย เล่นเกมมาก
เอออุ้ยนี่นี่นี่ดูไถลงมาจนแบบโอ้โหเห็นไหมนี่
ๆเออ
เอ๊ะทำไมมันไม่เจ็บเลยเนอะ
เออเขาชอบเล่นอะไรที่มันเกมที่มันท้าทายอ่ะ
หรือบันไดมันทำด้วยโฟม
ฮะ อาจจะบันไดอาจจะไม่ไม่หนักไม่ใช่ปูนไม่ใช่อะไรมั้ง
เออมันจะเป็นฟองน้ำหรือมันจะเป็นโฟมสักอย่าง
ใช่ใช่แล้วก็เอาน้ำราดไปด้วย
อ่า
อ่า
เพราะว่าถ้ามันไม่ทำเป็นโฟมมันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นไม้หรือเป็นกระเบื้องหรือจะเป็นหินอ่อนนะตายนะกระดูกกระดูกหลุดออกมาเลยอ่ะ
อันตรายครับอันตรายฮะ ตูดไม่เท่าไรเกิดไปโอ้โห
อืม
เนี่ยเขาชอบเล่นเกมอะไรที่มันแปลกๆนะ
นั่นแหละค่ะคือญี่ปุ่นชอบเล่นอะไรที่แบบว่าเกมแปลกๆอะไรที่มันแบบ
อืม อ่า เขาบอกว่า
คนที่เขาไม่ทำกันเขาชอบ
เกมเนี่ยคือให้คนปาลูกบอลไปใส่คู่ต่อสู้ไม่ให้ขึ้นบันได
ค่ะ ใช่
ขึ้นบันไดไม่ได้พอจะขึ้นมาเขาก็ปา
เขาปาเลย
พอจะขึ้นมาก็ปาใส่ไปเพื่อความสะใจครับ
คือมันจะเป็นสองฝั่งอะเล่นสองฝั่งอ่ามันต้องเล่นแข่งกัน
อ่า โอ
แล้วก็แล้วก็ลื่นไปกันเองนั่นนะ
้ เล่นเอาตูดระบมเลยทีนี้
อืม
<laughs> อ่ะ
หรืออาจจะใส่ฟองน้ำที่ตูดก็ได้นะ
นั่นน่ะสิว่ากันไปก็เลย
มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่ตูดไม่เจ็บอะถ้าอย่างนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกแหมแค่ขนาดคนตกบันไดสามขั้นเนี่ยดึกๆๆๆยังเดินไม่ได้เป็นเดือนเลยนะ
เออเขาชอบทำอะไรแปลกๆเออ ใช่มันเจ็บบั้นเจ็บบั้นเอวนะ
เออ ใช่ไม่ได้หรอกอันนี้แต่ญี่ปุ่นนี่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งมากเลยนะเรื่องอะไรที่แผลงๆเนี่ย
ครับผม สะบัก เออเขาจะเก่งเขา
เขาจะเก่งเกมใหม่ๆล่าสุดอะไรเงี้ยก็จะโอ๊ยเนอะ
เขาชอบอะไร อืม ในเมืองนอกสมแผลงๆเท่านั้นแหละเต้นอยู่ดีออกทีวีบางทีแก้ผ้าโชว์ประชาชนเฉยเลย
ใช่ ต้อง ใช่ใช่เอาเราจะพักเบรกกันสักครู่ไหมคะ
ดีครับ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะอย่าเพิ่งนอนหลับนะตัวเอง
อ่า อ้าวนี่ไงเขาบอกว่าน้องอิงอิงดูอยู่อ้าวน้องอิงอิงดูอยู่อ่ะ
เย้ น้องอิงอิงอย่าหลับนะ
อย่าหลับนะครับ